เรนดอมความรักของคุณในช่วงนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างความรักที่คุณมีอยู่นะ,ะเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะไพ่ใบที่หนึ่งนะคะหน้าควีหน้ากปกเนาะเรื่องของความรักเนาะขอเปิดให้หมดเลยแล้วค่อยจะอ่านทีเดียวเนาะอ่านไพ่ทีเดียว อ่านไพ่ทีเดียวเลยแล้วกันนะความรักของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่แบบว่ามีความคิดความฝันที่ไปด้วยกันได้ตรงกันตรงกันนะอยากไปเที่ยวก็ได้ไปอยากไปทําบุญก็ได้ไปสร้างความสุขร่วมกันมีความฝันร่วมกันแต่ตอนนี้คุณอาจจะกําลังที่จะเก็บเงินเก็บทองอยู่รอระยะเวลาที่แบบวางแผนดีๆช่วงวันหยุดดีๆแล้วคุณก็จะพากันไปเที่ยวพากันไปทําบุญเนาะต่างายต่างซับพอร์ตกันดีมากๆเลย นะคะและก็รับปากกันดีนะคะไพ่ใบนี้ออกมาคือดีมากๆเลยนะคะก็คือนาคส่งขันนะคะความฝั